หากใครที่ติดตามละครไทยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักนักแสดงนำชายอย่างป๋อณัฐวุฒิสกิดใจเป็นอย่างดี พระเอกรุ่นใหญ่ที่ผ่านผลงานมาแล้วทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ พิธีกร เพลง ไปจนถึงถ่ายมิวสิกวิดีโอ แม้ว่าวันนี้เขากลายมาเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ที่ผันตัวไปรับบทพ่อแล้วก็ตามแต่ป๋อก็ยังคงเป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมาด้วยความที่เขามีเอกลักษณ์อันโดดเด่น มีเสน่ห์ทั้งหน้ากล้องและหลังกล้อง จึงไม่น่าแปลกใจที่ใครๆจะรักเขาและติดตามผลงานมาอย่างต่อเนื่อง ป๋อเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงมิวสิกวิดีโอในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สาม เพลง คือไม่กล้าบอกเธอของโจก้อง เพลงยอมรับคนเดียวของนฤมลจิงวังกูลและเพลงเธอของวงไอศครีม ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนรู้จักผู้ชายคนนี้ ป๋อมีผลงานละครเรื่องแรกคือเก็บแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับบทพระเอกร่วมชลชาติ เพียงแค่ผลงานการแสดงเรื่องแรกก็ทำให้ป๋อได้รับรางวัลดาราดาวรุ่งชายจากเวทีท็อปอวอร์ดและนั่นเป็นการส่งสัญญาณว่าวงการบันเทิงกำลังจะมีพระเอกคลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตามองครับหลังจากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญากับสถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด มีผลงานเข้ามาเรื่อยๆตลอด เก้า ปี ที่อยู่ภายใต้ชายคาวิกหมอชิด พระเอกคนนี้มีผลงานทั้งหมด ยี่สิบเก้า เรื่อง ผ่านบทบาทการแสดงที่หลากหลายคาแรคเตอร์ ยืนหนึ่งในฐานะพระเอกแถวหน้าของช่อง เจ็ด มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องดังสวรรค์สาป จิตสังหาร หมอรำซัมเมอร์ มนรักลูกทุ่ง สายน้ำสามชีวิต คมแฝก และรุกฆาตก่อนที่จะส่งผลงานชิ้นสุดท้ายเป็นการอำลากับทางช่อง เจ็ด เรื่องหวานใจยายต่างดาว การไปเซ็นสัญญาอยู่กับทางช่อง สาม ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และมีการวิเคราะห์ทิศทางอนาคตไปต่างๆนานา โดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์กระแสที่เกิดขึ้นในช่อง สาม อาจจะไม่ปังเท่ากับช่องเก่า ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าป๋อเป็นพระเอกคนดังแห่งยุคที่อยู่ช่อง เจ็ด มานาน และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ย่อมเป็นที่สนใจแต่การมาช่อง สาม ป๋อก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกคือ คู่เดือด ที่เขาต้องมาปะทะบทบาทกับอ้ำอธิชาติ ชุมนานนท์ เรียกได้ว่าเป็นผลงานแห่งปีของช่อง สาม ที่แฟนๆให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แถมยังดึงแฟนคลับป๋อที่เคยอยู่ช่อง เจ็ด ให้มาติดตามชมละครช่อง สาม อีกด้วยครับแม้หลายคนจะมองว่าช่อง สาม มีพระเอกมากมายหลายคน การที่ป๋อไปอยู่ช่อง สาม จะต้องเจอสภาวะแข่งขันที่สูง แต่ป๋อก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การมาอยู่ที่วิกสามพระรามสี่ในครั้งนี้ เขาไม่ต้องมาแย่งงานกับใคร เพราะป๋อมีเอกลักษณ์ มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน ที่ผู้จัดจะเลือกใช้บริการ การมาครั้งนี้จึงเป็นการเสริมทัพให้ช่อง สาม มีนักแสดงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญป๋อยังได้รับความไว้วางใจให้มารับบทบาทคาแรคเตอร์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการแสดงอย่างเต็มที่ผ่านผลงานที่หลากหลาย อาทิ ทองเนื้อเก้า นางทาส ตะวันยอแสง เงินปากผี ด้ายแดง เล่บรรพกาล จนถึงผลงานล่าสุดเรื่อง คู่เวร ถึงแม้เรื่องนี้เขาจะต้องมาประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องถึงสองคน อย่างพลณวัฒน์ผู้พันทัชศรีและก๊อตอิทธิพัฒน์ฐานิต แต่ป๋อก็ถ่ายทอดบทบาทของฉัตรทองออกมาได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของเรื่องนี้ ทุกวันนี้แม้ว่าป๋อจะต้องรับบทพ่อหรือตัวร้าย แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบทที่เขาได้รับยังคงเป็นบทนำที่มีความสำคัญอยู่ดี เพียงแต่ว่าด้วยอายุที่มากขึ้น ป๋อต้องรับบทให้เข้ากับวัย เพื่อความสมจริงทางการแสดง เช่นเดียวกับนักแสดงชายคนอื่นๆ ที่อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปี แต่ไม่ว่าจะเป็นบทบาทอะไร ความเป็นป๋อณัฐวุฒิก็ยังคงเป็นที่รักของผู้ชมทั่วประเทศ ที่พร้อมจะติดตามผลงานของเขามาโดยตลอด ตราบเท่าผู้ชายคนนี้จะมีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามกันครับ